มาค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะแมงกะชอนค่ะขั่วเด้อพี่น้อง ซื้อจากรถนะคะ ครึ่งโลค่ะ70 บาทนะคะ อันนี้ก็หมูทอดนะคะ ให้น้องข้าวโพดนะคะ อาหารเย็นนี้นะคะทุกคน อาหารเย็นนี้ค่ะนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเก่าด้วยค่ะพี่น้อง น้ำพริกเก่านะคะ น้ำพริกเก่าค่ะ มาค่ะกินด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ น้ำพริกเก่านะคะ น้ำพริกเก่าไม่ได้ทำใหม่นะคะ กินกับหมูทอดกินกับแมงกะชอนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเกลือกระถ่วมนะพี่น้อง เกลือถ่วมแมงกะชอนอ่ะ ขอไม่ได้ใส่เกลือหรอกพี่น้องก็ใส่แอะรสดี รีบเธอกับมากินว่ะ รีบขยับมากินลูก กินแล้วจะได้นอน พรุ่งนี้ก็จะได้ตื่นแต่เช้าไปทำงานเนี่ย มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อ ปลาทอดปลากินพี่น้อง กลับมาค่ำพี่น้อง6 โมงกว่า ถอนหญ้าจนเพ้อแล้ว กลางเว็นมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันร้อนหลาย ก็เลยเฮ็ดฮอดค่ำเลย ซื้อหมูบัดนี้ซื้อหมูกับป้ามาทอดขั่วๆๆเอาพี่น้อง <laughs> หิวข้าวเนาะ หุงข้าวป้าหุงข้าวลูกก็หิวแม่ก็หิว
ตรงไหน
ฮะ
ตรงไหน
ก็หุงข้าวไง แม่ก็หิวลูกก็หิว แค่นี้พี่น้องกับข้าวแลง อะไรตรงไหน แซบๆนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
หนูยังไม่บอกแม่เลย
ไม่บอกแม่หนูก็ต้องกินข้าวเย็นลูกเอ้ย ข้าวเย็นนะ ต้องกินข้าวเย็น แม่ก็หุงข้าวทุกเย็น เพิ่นอิ่มพี่น้อง เออ <laughs> พี่น้องเพิ่นอิ่ม อิ่มเหรอ ก็บ่พี่น้องอาบน้ำเฮ็ด อาบน้ำมาก็ทันได้หวีผมหวีหยังเด้พี่น้องราตรีก็ใส่ผ้าถุงเคียนเอิกอยู่ตอนหิวข้าวแรงเนาะ ฟ้าวเฮ็ดเบิ่งติละสิ้นตอนสิ้นหมูข้อย หั่นๆๆเหยียบ รสดีลงหม้อเลยควักก็เอาออกมาพี่น้อง <laughs> แบบนี้แหละพี่น้องมันก็ทันกิน บ่ทันกินบ่ได้มันหิว
หิวเกิน
หิวเกินก็ว่า
หิวเกินในท้องนั่นแหละ
ก็พ่อหิวบอกว่าหิวเกิน
แม่ไม่ใช่หนูนะ
ก็หนูไม่หิวสิหนูกินแต่ขนมพี่น้อง
เอาตรงไหนหนูกินน้ำเฉยๆ หาว่าเป็นขนม ยังไม่ได้ขนมมาเลย
ก็นี่แหละเมนูพี่น้อง
ก็แค่ซื้อน้ำไม่ได้ซื้อขนมนี่
เอาพูดมาแล้วไปแกะน้ำมาให้แม่กินหน่อย เขาตีข้อเหรอเร็วๆ หิวข้าวอะไร นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเสาหลักของครอบครัว
สวัสดีค่ะ อย่ารีบ
ไปไหมแม่ไปลูกไป ไปอยู่ในครัวตรงนั้นนะแม่เอาออกมาแล้วแม่ยกมาวางไว้ตรงนั้นไปเอามา นี่แหละเขาเอิ้นแม่บ้านของลูก เป็นแม่บ้านของลูกพี่น้อง เสาหลักของลูกต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย กลับมาก็ฟ้าวหุงข้าวฟ้าวอาบน้ำล้างถ้วยล้างชามซักผ้าซักแพรคือกันล่ะพี่น้อง ยามคร้านก็คร้านยามขยันก็ขยันคือกันเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะชีวิตครอบครัว ยามเฮ็ดก็เฮ็ดยามบ่เฮ็ดก็ปล่อยมันรกอยู่นี่ล่ะบ้าน คือกันล่ะพี่น้องบ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะ ยิ่งหาเงินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยทั้งคักพี่น้องเอ้ยทรมานแรง มาจากกินข้าวนำกันพี่น้อง
แม่ ไปน้ำ
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เอาแม่ แม่อยู่ตรงไหนอะ
เมนูนี่กินได้ฮอดมื้ออื่นเด้อพี่น้อง
อยากกินข้าวดอกมะกรูดอยากกินข้าวดอกข้าวมะกรูด
เพิ่นอยากกินฮอทดอกพี่น้องมีหมูอยากกินฮอทดอก มีฮอทดอกอยากกินลูกชิ้นลูกข่อย มีลูกชิ้นอยากกินพริกบัดนี้ มีพริกอยากกินปลากระป๋อง
ไม่ใช่ อะไรหา
เจ้าว่าโอ้ย ไปสั่งแน่เลย
หนูชอบ เค้กมะเขือ
หนูชอบ หนูชอบอะไรบ้าง
ชอบแค่
ฮะ
ชอบแค่แป้ง
ชอบแค่แป้ง ซื้อผักสลัดมาพี่น้อง
ไม่ชอบอะไรทั้งสิ้น
ผักสลัด แซบๆพี่น้อง อันนี้ หมูติดมัน
ไม่สวยเลย หมูติดมันเหรอ หมูติดมันทำไมหนูไม่เคยเห็นหมูติดมันอ่ะ
นี่แหละหมู
นี่หมูติดมันเหรอ นี่ไงหมูก็ติดมันอย่างนี้ น้ำมันพืช จะบอกว่าน้ำมันพืชติดอยู่ ตรงนี้ แมงจีซอน จ้าตูจูจูน้ำพริกน้ำพริก เอ๊ะเป็นหนูกูด แม่ ไม่กินหนูพูดกับใครนะ พูดกับใคร ข้าว ขออาวอ ขาไม่โทข้าว ข้าวเหนียว
แซบๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ
พี่แม่หนูจำเพลงรางได้อ่ะ ป้ายสีสุขขวัญ จำได้อยู่ ป้ายสีสุขขวัญเพลงลำอ่ะ งั้น ไปลุยกันเลยเพลง เพลงบายสีสุขขวัญบายสีสุขขวัญ กลับมาแล้ว
โอเคเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ